บาดนี้เพิ่นเฮ็ดแท้ละ เห็นบ่ เงินกะลง คำกะลง เงินบาทกะลง เงินเหรียญกะลงนั่น บาดเพิ่นได้เฮ็ดเป็นแนวใด
เวลานี้ ตอนนี้ประเทศลาว 1,000 บาทต่อ 600,000 หรือว่า 600,000 นิดๆ เนาะ 600,000 กีบ ราคาทองก็ลงเหลืออยู่ที่ 26 ล้าน หรือว่า 25 ล้านกีบต่อ 1 บาทเนาะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจากฝั่งลาวเฮาคิดว่าทองสิลงเรื่อยๆ ก็เลยพากันเอาทองไปขายให้หมดเนาะพี่น้อง เต็มอยู่ร้านทอง รอคิวขายทองคำ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับบ่าวน้อย คนไกลบ้านอีกคือเก่าเด้อ กราบทักทายสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทย หรือว่าทางภาคอีสาน หรือว่าฝั่งลาว ทางต่างประเทศเนาะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปของบ่าวน้อยเนาะเนาะ ป๊าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ตอนนี้เมืองลาวหรือว่าประเทศลาวเฮากำลังอยู่ระหว่างการครอบคลุมเงินบาท เงินกีบมันเฟ้อเนาะ ครอบคลุมก็อยู่ที่ 1,000 บาทต่อ 617,000 16,000 12,000 บางร้านเนาะเนาะ ต่อ 1,000 บาท แล้วก็ทองลง เมื่อก่อน 1 บาทอยู่ที่ 31 ล้าน หรือว่า 30 ล้านกีบ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ 26 ล้าน หรือว่า 25 ล้านต่อ 1 บาทนะเนาะ เมื่อก่อน 1 บาทอยู่ที่ 31 ล้านนะเนาะ โอ้โห ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องหลายๆ คนก็พากันไปขายทองนะเนาะ โอ้โห แตกตื่นกัน รอคิวแบบอัดเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้องเห็นเนาะ มันเป็นหยังแบบอันนี้เลยพี่น้อง ประวัติศาสตร์ครั้งแรกในชีวิตเนาะ ที่บ่าวลาวเห็นแบบนี้นะเนาะ บ่าวน้อยก็อยากสิออกมาเตือนเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่ขายทองไปเนาะ บ่ฮู้ว่าคิดผิดหรือคิดถูกเนาะพี่น้อง ที่ไปขายทองที่ว่าตอนที่มันลงนะพี่น้องเนาะ เฮาเก็บไว้อีกเทื่อหน้าหรือว่าครั้งหน้ามันอาจจะมีขึ้น บ่าวน้อยเห็นคนที่ไปขายทองก็มีแต่ขายตอนราคาทองขึ้น ราคาทองลงนี่คือแบบว่าเราต้องไปซื้อนะพี่น้องเนาะ โอ้โห ออกมาต่อคิวหรือว่าคนอัดร้านทองเลยพี่น้อง เมื่อวันที่ 23 24 จนถึงใกล้จะสิ้นเดือนเนี่ย โอ้โห ยังอัดเหมือนเดิมเลยพี่น้อง แห่กันเข้าไปขายทองคำ คนขาย 50 ตังค์หรือว่า 1 บาท 2 บาท โอ้โห ไล่เป็นเงินกีบพี่น้อง ลุบแฮง บอกคำว่าเดียวว่าลุบนะพี่น้องเนาะ บางคนก็อาจสิถูกก็ได้พี่น้อง เพราะว่าซื้อราคาทองมาถูก แต่บ่าวน้อยว่า โอ้โห คิดผิดเนาะพี่น้องเนาะ ที่ไปขายทอง คืออยู่ทองอยู่ฝั่งไทยนี่พี่น้อง 1 บาทต่อ 40,600 700 ขึ้นแท้พี่น้อง ประมาณ 3-4 หมื่นผ่านมาเนี่ย ราคาทอง 40,000 2,000 42,000 บาทต่อ 1 บาทนะแม่นเนาะ ปัจจุบัน 40,000 ต่อ 600-700 นะแม่นเนาะ พี่น้องแบบหลายๆ คนก็เอาไปลงติ๊กต็อกนะแม่นเนาะ โอ้โห บ่าวน้อยคิดหนักเลยพี่น้องเอ้ย คิดแทนพ่อแม่พี่น้องที่ไปขายทองในราคา 24 ล้าน 25 ล้าน ถ้าเฮาไปขายแท้มันบ่ได้เด้พี่น้อง 25 ล้าน มันก็สิลดกว่านั้นได้ คืออยู่ฝั่งไทยนี่เฮาไปขายแท้ก็สิบ่ได้เด้ 40,600 ไม่ได้เต็มๆ นะ ไม่ใช่ทองแท่งนะแม่นเนาะ ถ้าเป็นทองเส้นนี่แบบเราใส่เป็นแหวนพวกหยังนี่ บ่าวน้อยเคยไปถามได้พี่น้อง บาทหนึ่งเฮาไปขายนี่ก็สิได้อยู่ประมาณ 38,000 หรือ 39,000 ก็สิประมาณนี้เนาะ หักค่าเพิ่นรักษาเนาะ รักษาหยังแหละพี่น้อง บ่าวน้อยก็บ่ฮู้ว่าหักค่าหยัง ภาษีหยัง บ่าวน้อยก็บ่ฮู้นะแม่นเนาะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยๆ บ่าวน้อยเด้อพี่น้อง บ่าวน้อยก็เคยไปถามเบิ่งนะแม่นเนาะ อยู่ฝั่งลาวก็อาจสิคือกันพี่น้อง ถ้า 1 บาท 1 บาท 25 ล้านกีบก็สิอยู่ประมาณหว่าง 23 24 ล้าน อาจสิ 23 ล้านก็ได้พี่น้องเอ้ย ต่อ 1 บาทเนาะ ตอนนี้ฮ้านทองอยู่ไสก็เต็มเบิดพี่น้อง ฮ้านทองแบบดังๆ ในประเทศลาวนี่เพิ่นไปขายนี่ โอ้โห ปรับราคาลงในกระพริบตา ในภาย 2-3 มื้อลงปุ๊บทีเดียวเลย จาก 30 ล้านเหลือ 25 ล้านนะพี่น้องเนาะ โอ้ย กินย้อนเงินเฟ้อ แล้วก็ต้องมาทองอีกพี่น้อง ตอนนี้เงินนี่พี่น้อง บ่าวน้อยก็สิบ่ฮู้คือกันว่ามันสิลงได้ฮอดส่ำใดพี่น้อง เงินบาทนี่ เพราะว่าสินค้าหนึ่งเฮานำเข้าจากประเทศไทย สองนำเข้าจากประเทศจีนนี่เนาะ นำเข้าหลายๆ ประเทศพี่น้อง แต่เงินมันนี่มันลง มันลงพี่น้อง แต่ของบ่ลง สิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ของบ่ลง จากเอ็มร้อยขวดหนึ่งต่อเมื่อก่อนนี่ 3,000 หรือ 4,000 กีบ ปัจจุบันขวดละ 10,000 กีบพี่น้อง ถ้าเงินเหลือไป 200,000 300,000 นี่ โอ้โห บอกเลยประชาชนยับเลยพี่น้อง ประท้วงกันใหญ่เลยเรื่องเงินเฟ้อนี่ บ่าวน้อยว่าลงได้แค่ชั่วคราวพี่น้อง เอาเบิ่ง บ่าวน้อยก็อยากฮู้ บ่าวน้อยก็อยากฮู้คือกัน สิลงได้ฮอดไสพี่น้อง สินค้าบ่ลงนี่ เพราะว่าบ่าวน้อยเคยเห็นนี่ สินค้าขึ้นนี่ ส่วนน้อยอะบ่ลงเลยพี่น้อง ในประเทศลาว บ้านเกิดของบ่าวน้อยนี่ ยากสินค้าสิลงพี่น้อง เพราะว่าสินค้ามันเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศไทย เฮาต้องเอาเงินบาทเนี่ยไปซื้อเพิ่น แต่คนลาวเฮามาขายอยู่ฝั่งลาว ก็สิไล่เรทราคานี่ต้องเอาเงินขึ้นเนาะ ไล่แบบว่าให้เงินมัน สมมุติว่าจาก 300,000 400,000 เฮาซื้อมาราคาสูง เฮามาขายอันนั้นมันก็บ่ได้อีกนะแบบเนาะ เฮาก็ต้องปรับราคาเงิน ลองแม้ถ้าสินค้าลงเงินลงนี่พี่น้องโอ้โหประเทศลาวน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนักท่องเที่ยวก็อาจสิไปหลายกว่าเก่านะพี่น้องเนาะ แต่อันนี้ก็เงินนี่แหละพี่น้อง เงินที่ว่าทองคำแหละพี่น้องบ่น้อยเห็นโอ้โหบ่น้อยก็อยากเฮ็ดคลิปตั้งแต่มื้อนั้นแหละพี่น้องบ่น้อยก็เลยเบิ่งไว้ซื่อมันแม่นบ่ไปมาข่าวเอาไปมาข่าวแม่นอีหลีนะพี่น้องเนาะโอ้โหแห่กันไปแบบ เป็นแบบ โอ้โห คนเยอะพี่น้องเหมือนต่อคิวไปว่าเราไปแจกของนี่ต่อคิวรับของซะพี่น้องเราไปต่อคิวนี่เหมือนเขารับของแจกพี่น้องอันนี้เราต่อคิวไปขายทองเนาะพี่น้อง ราคาทองลงพากันไปขายทอง แล้วว่าราคาทองลงเราจะพากันไปซื้อทันทีเราไปขายออก บ่น้อยก็บ่มีหยังพี่น้อง <laughs> ก็มาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งหรือว่า เบิ่งว่ามันถูกบ่หรือว่าบ่ถูกที่เราไปขาย อันนี้บ่น้อยก็บ่ฮู้นำใดพี่น้องสำหรับบ่น้อยอยู่กรุงเทพเนาะอาจสิสำหรับเพิ่นอยู่ลาวก็ได้พี่น้องเพิ่นก็คิดไปทางอื่นย้านทองลง ลงกว่านั้นอีกเพิ่นก็ย้านนะแม่นเนาะเพิ่นซื้อมาเดี๋ยวมันสิบ่ได้ตามที่เฮาราคาเฮาซื้อมาสมมุติว่าเราซื้อมา24 23ล้านนี่ถ้าเฮาสิบ่ขายย้านมันลดลงมากว่านั้นเฮาก็ย้านว่าลุบเนาะโอ้บ่น้อยว่าอาจสิบ่ลงกว่านั้นก็ได้ถ้าลงไปกว่านั้นน่ะโอ้โห หนักเลยพี่น้องถ้าลงไปก่อนนะขนาดทองไทยเฮานี่ก็ยังอยู่ที่ 40,000 กว่าพี่น้องอาจสิขึ้นไปหนาก็ได้ทองฝั่งไทยนะแม่นเนาะ โธ่พี่น้องเอ้ย เมื่อยใจนำเนาะ <laughs> โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็บ่มีหยังมากมายนะแม่เนาะมาเฮ็ดคลิปสั้นๆแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยคอมเมนต์มาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะแม่เนาะสำหรับคลิปนี้บ่น้อยก็สิขอตัวลาเด้อพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่น้อยเฮ็ดคลิปต่อไปนะแม่เนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ 666ผู้ติดตามนะแม่เนาะ โอ้สิถึงครึ่งทางแล้วมาครึ่งทางแล้วพี่น้องแต่เวลาชั่วโมงนี่ยังบ่ครึ่งทางเลยพี่น้องเอ้ยเหลืออีกยาวไกลปึ๊ดเลย <laughs> ฝากให้เด้อพี่น้องฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่น้อยคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่น้อยก็สิขอตัวลาขอกล่าวว่าสวัสดีและสบาย